ค่ำคืนวันพฤหัสครับสัปดาห์เกมทีมชาติผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วครับค่ำคืนวันพุธแบบนี้ต้องยอมรับว่าฟุตบอลค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าคลิปนี้ยังสรรหามาให้ครับสองคู่มาพูดคุยวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับไปเริ่มคู่แรกกันก่อนเลยครับในบอลตุรกีนะครับเกมระหว่างบันไดซาสปอร์เจอกับโบลุมสปอร์นะครับผลงานช่วงหลังของเจ้าบ้านบันไดมาสปอร์ชนะสองแพ้ไปสามเกมนะครับซึ่งเป็นการชนะมาสองเกมติดแล้วครับแต่ต่างจากทีมเยือนครับช่วงสี่เกมล่าสุดพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสามเกมครับบันไดมาสปอร์เกมในบ้านถือว่าพอไว้ใจได้อยู่หน่อยนะครับห้าเกมหลังสุดชนะได้สามนัดส่วนทีมเยือนเนี่ยไม่ชนะเกมลีกในฐานะผู้มาเยือนเนี่ยสามเกมติดต่อกันแล้วนะครับวัดกันถึงเรื่องของศักยภาพการเล่นในบ้านนะเชื่อว่าบันไดมาสปอร์ดูดีกว่าหน่อยๆนะครับสถิติเจอกันสามเกมเนี่ย เป็นทางด้านของเจ้าบ้านทำได้ดีกว่านะครับไม่เคยแพ้เลยชนะหนึ่งเสมอสองเชื่อว่าวันนี้บันไดมาสปอร์เจ้าบ้านอย่างน้อยๆจะไม่แพ้ครับจะมีหนึ่งคะแนนและก็สามารถลุ้นได้ถึงผลชัยชนะได้เลยนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ฟุตบอลไทยกันหน่อยครับไทยลีกสองเกมระหว่างอุดรเจอกับชัยนาทฮอร์นบิลนะครับอุดรตกชั้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วสี่เกมหลังสุดผลงานไม่ดีเลยครับแพ้รวดแล้วก็โดนไปถึงสิบห้าประตูนะครับชัยนาทผลงานช่วงหลังอาจจะดู drop ลงไปในสี่เกมล่าสุดที่ไม่ชนะใครเลยนะครับแต่ว่าศักยภาพยังดูว่าชัยนาทดูดีกว่าครับแล้วมีโอกาสชนะได้และน่าจะชนะได้มากกว่าหนึ่งประตูด้วยนะครับก็สองตัวคลิปนี้ฝากไว้เชียร์เป็นแนวทางครับมองไปที่บันไดมาสปอร์และก็ชัยนาทฮอร์นบิลนะครับส่วนคู่อื่นทีมไหนน่าเชียร์ตัวไหนน่าสนใจไปตามในกลุ่มได้เหมือนเช่นเคยครับเข้าหน้าโปรไฟล์ทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์เลยครับคืนนี้ขอให้ทุกท่าน happy โชคดีกันทุกคนครับ